คารวะคารวะคารวะเยี่ยมจริงๆ สวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยสาแก่ใจเนี่ยเราอยู่กันที่หน้า mk นะคะวันนี้เนี่ยรวยก็เลยอยากกินเป็ดย่างก็คือสาเหตุว่ามันมีเป็ดแซ่บแล้วก็มีเป็ดปักกิ่งแล้วก็เลยอยากมาลองกินดูและอีกอันนึงก็เป็นเป็ดที่เป็นรสชาติ
เมนู
original
เออ
เออแต่อยากรู้ว่าสามเป็ดเนี่ยมันต่างกันยังไงวันนี้เนี่ยสาก็เลยลงทุนที่จะซื้อแล้วก็มารีวิวเพื่อทุกคนที่ดูสาแก่ใจ เป็นเยี่ยงไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันด้านในนะคะลืมบอกว่า mk เนี่ยเขาไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยอร่อยไหมไม่อร่อยไหมสาก็จะพูดความจริง
<laughs> ทำอะไร
ตอนนี้เนี่ยสั่งไปแล้วนะคะเป็ดสามเป็ดแต่ว่าคือวันนี้เนี่ยสาตั้งใจว่าจะมาถ่ายสาแก่ใจเนี่ยสามตัวก็คือโทรคุยกับณเดชน์ว่าเดี๋ยวมาจอยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเมื่อกี้ต้องโทรหาณเดชน์ว่าพักก่อนไปเรียนหนังสือเถอะ
ทำไมถึงไม่ถ่ายสามตัว
เพราะเงินเงินในกระเป๋าหมด
ทำไมเหรอ กินแบบ mk เป็นลูกค้ากับกินแบบ mk ไม่ได้เป็นลูกค้า
สมมติว่า mk อยากเป็นลูกค้าเราใช่ปะเราก็จะกินแบบนี้นี่เราจะให้เห็นแบบโลโก้นะเราก็จะกินนิดเดียว
เชดเดอร์อ่ะอร่อยไหมครับอร่อยไหมน้ำชา
ชื่นใจมากอร่อยน้ำชาแบบเข้มข้นมากถ้ากินแบบสมมติเขาไม่เป็นลูกค้า
เติมไม่อั้นเติมไม่อั้น อ่า
น้ำทั่วไป
มาแล้ว
อันนี้อะไรคะเป็ดแซ่บแทน นี่คือเป็ดแซ่บ
กินกับน้ำจิ้มอะไรอันนี้เหรอ
เออ
ไม่ใช่นี่น้ำจิ้มสุกี้โง่โง่โง่ไม่ใช่นี่ก่อน
เอาเหรอ เขามาให้ฉันน่ะวันนี้คุณแม็กมาทำอะไรคะ
สาโทรมาบอกให้มาถ่ายเลยถามสาว่าถ่ายอะไรสาบอกถ่าย mk ก็ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออมาก็ได้
เป็ดปักกิ่งค่ะ
กินกับแป้ง
เหนียวแป้ง
เป็ดย่างธรรมดาอันนี้คือสิ่งที่แบบอร่อยที่สุดที่เราเคยกินกัน
ใช่
นี่นะครับสามเป็ดทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะไป
เฮ้ยมือเลยเหรออุ้ยอุ้ยใช้มือใช้มืออ่ะ
ใส่เครื่องเคียง ใส่เครื่องเคียง
อยู่อะไรขนาดนั้น
โอเคค่ะตอนนี้เนี่ยเป็ดมาครบแล้วนะคะมีสามเป็ดค่ะแต่ว่าที่อยู่ตรงหน้าฉันเนี่ยคือหมู เอาไม่หัวเราะเหรอ เป็ดกับหมู
<laughs> อะไรหมู
มึง
เอาไอสัตว์ไทยเองเลยมึงเอาไปไทยเองเลย
ไม่เอาไม่เอาดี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 เริ่มเลยค่ะจะเริ่มเป็ดแซ่บก่อนนะคะซึ่งเป็ดแซ่บเขาบอกว่าไม่มีซอสหรือว่าไม่มีน้ำจิ้มเลย
ไม่มีนะไม่มีซอส
ซอส
ซอส
อ่ะเริ่ม หืม
ทำไมถึงมาอะไรอ่ะ
อร่อยมาก
เบอร์ปะเนี่ย
อืม
แป๊บนึงนะครับบะหมี่ยงมาส่งแป๊บนึงแป๊บนึงนะคุณสา
อืม
บะหมี่ยงมาเสิร์ฟแป๊บนึงครับ
อร่อยมากค่ะพี่
อร่อยขนาดไหน
มาก
เออเดี๋ยวนะไม่กินอย่างอื่นแล้ว
ลืมแล้วว่าต้องรีวิวสองอย่าง
เออ
ดีมากคือน้ำตกคือเป็ดย่างอ่ะนางดีอยู่แล้วเป็ดย่าง mk มีน้ำตกเป็นน้ำตกอร่อยมากผ่านไปแล้วนะคะกับเป็ดแซ่บอร่อยมากอ่ะไว้นี่ก่อนฉันได้เกือบแค่กินอันนี้แล้วนะลืมไปว่าวันนี้ฉันเป็นนักรีวิวฉันต้องกินสามอย่างเป็ดปักกิ่งเนี่ยเขาก็จะมากับเครื่องเคียงนะเริ่มสาระหยิบแป้งมาแล้วนะอ่ะนี่นะคะแป้ง แตงกวาหอมมากแตงต้นหอมพริกค่ะ และไฮไลท์เป็ดค่ะ
เร็วเหอะเร็วเหอะแนวกูหิวแล้วเนี่ยเร็วเหอะเร็วเหอะ
ว้าว
ว้าว ว้าวว้าวชิมน้ำจิ้มเป็นไงครับ
หวานหวาน
มันหวานนะอ่ะห่อปึ๊บ
อ่ะ กินแล้วนะคะ หวานมากน่าจะเป็นเพราะว่าสาใส่ซอสอะเยอะไปตัวแป้งกับเป็ดอะดีมากดีมาก
เวอร์เปล่า
จริงมากินมาลองกินกันได้ใส่ซอสนิดเดียวพออันนี้นิ่มมาก ดีมากเลยอ่ะ ลอยไปบนสวรรค์เลยอร่อยมาก
ระหว่างที่สาเอออร่อยอร่อยในหม้อเริ่มเปื่อย
โอ้ยว่าจะเปียกป่วยแล้วเนี่ยอ่ะจานสุดท้ายนะก็คือเป็ด original นั่นเองก็คือเป็ดย่าง mk ซึ่งฉันน่ะชอบมากอยู่แล้ว เยี่ยมจริงๆ
ไอ้เหี้ยกูท้องร้องจอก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 แล้วมึงคำสองคำคำสองคำอิ่มแล้วมั้ง
คารวะคารวะคารวะ
คารวะอะไรจานข้าวเหรอ
อร่อยมากเป็ดย่างงั้นจะสรุปให้ฟังนะฉันชอบสุดนะก็คือเป็ดย่าง original ฉันชอบสุดคือตัวนี้
นี่เลย original
อ่ะสองฉันชอบเป็ดย่างอะไรนะฟูกุมัสึกุมัสึกุมัสึ
เป็นปลาเป็นปลาเป็นปลากิ่งเป็นปลากิ่งชูมาสื่ออะไรอาบน้ำเหรอเฮ้ยนี่ tie-in ลูกค้าวะเนี่ยชูมาสื่อเนี่ย
กูพูดผิด
<laughs> โอเค
เป็ดปักกิ่งเป็นอันดับที่สองและอันที่สามก็คือเป็ดแซ่บ
อ่า ทำไมถึงให้เป็ดแซ่บอันดับสุดท้ายไม่เข้าใจ
เพราะฉันอะไม่ชอบแบบน้ำตกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันเหมือนแบบรสชาติน้ำตก
เออเอางี้เป็ดแซ่บมันคือเป็ดย่างใช่ไหมบวกกับซอสหรือว่าเครื่องเคียงของน้ำตกอ่ะ
แล้วไม่ชอบน้ำตกแล้วไม่ไปทะเลอะ
อยากกลับบ้าน คือวันนี้เสียเงินมาเลี้ยงเพราะว่าจะให้นางมาถ่ายแล้วมันคุณตีนคุณตีนอ่ะทุกคนก็นี่แหละเออจัดอันดับนะอันนี้หนึ่งอันนี้สองอันนี้สาม
แล้วสรุปไปทะเลปะ เออเออโอเคโอเค
รายการกูต้องมีสาระนะ
เออเออคนดูเยอะเป็นล้าน
ร้านดูร้านก็วันนี้เนี่ยกูไม่ต้องหรอกกูไม่ต้องพูดผิดหรอก
เป็นล้านกูเห็นคนดูคลิปหนึ่งหมื่น
ค่ะก็มารีวิวที่ mk นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ตามทุกคนชอบนะบางคนเนี่ยชอบน้ำตกสารแนะนำนี่เลยเป็ดแซ่บแต่คือเป็ดที่ mk อ่ะสุดยอดอยู่แล้วนะคะก็ถ้าเกิดลูกค้า mk เห็นเนี่ยอยากจะ thank you สาให้ gift voucher สามารถกินฟรีหนึ่งครั้งเลยก็ได้นะ
ไม่ได้เกลียดได้เกลียด
เออน่าเกลียดหรอไม่น่าต้องอยู่นะถ้าได้อด <laughs> วันนี้เนี่ยลาแล้วนะคะฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
เฮ้ยถ้าตะไคร้
ภาษาวัยรุ่นคนแก่ไม่รู้หรอก subscribe ประมาณนี้แล้วอยากให้สาเนี่ยทำอะไรหรือว่ารีวิวร้านไหนอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์บอกกันได้นะคะลาแล้วค่ะขอตัวไปกิน
เออเออเออ เออโอเค
mk ก่อนบ๊าย
ติดติดติด